คำถาม ที่จะตั้งเนี่ยครับเป็นคำถามที่แม้แต่ตัวผมเองก็คิดว่า ตั้งคำถามกับตัวเองตั้งแต่เด็กแล้วครับว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร แล้วเกิดมาบนโลกนี้ทำไมครับหลวงปู่ครับ
ตอนเด็กๆก็ตั้งคำถาม
ครับนี่คือผมตั้งคำถามกับตัวเองเหมือนกันว่าทุกวันนี้เกิดมาทำไมอ่ะแบบ อย่างนี้ตั้งแต่เด็กแล้วครับ
แสดงว่าตอนเด็กๆมีปัญหามากเลย
มีปัญหาถือว่าเป็นเด็กดื้อครับเด็กดื้อครับ คือถือว่าเด็กดื้อเลยแต่ก็
ไม่ได้ใช่ดื้อธรรมดา
ครับ
น่าจะมีอะไรบีบคั้นพอสมควร
มีอยู่เหมือนกันครับ
แล้วก็เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ
ใช่ครับ
แล้วก็สุดท้ายก็เลยไม่รู้จะแก้ปัญหามันยังไงก็เลยมาประชดถามตัวเองว่าแล้วกูจะเกิดมาทำไมวะ ประมาณนั้น
มีครับผมประมาณคือด้วยตอนเด็กผมเนี่ยแบบอาจจะ ไม่ค่อยสุงสิงกับใครด้วยแล้วก็อาจจะแบบ โลกส่วนตัวสูงหรืออะไรหลายๆอย่างเมื่อมันจะเกิดความเปรียบเทียบกับคนนั้นคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็
คนอื่นๆว่าเราทำไมถึงไม่ได้เหมือนกับคนอื่นเขาได้
ใช่ครับผม
ทำไมไม่เป็นเหมือนอย่างคนอื่นเขาเป็น
ใช่
ทำไม ไม่สมบูรณ์เหมือนคนอื่นที่เขาสมบูรณ์แล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ
ใช่ครับ
ทำไมเราเกิดมาแล้วมันยังขาดอะไรเยอะแยะมากมาย
ครับ
ที่ตอนกูออกจากท้องแม่ทำไมไม่ฟ้าอะไรออกมาเยอะๆมากกว่านี้อะไรประมาณนี้
<laughs> ครับ แต่ก็ดีที่โตมาแล้ว เอาตัวเองเข้ากรอบเข้ารูปเข้ารอยได้ดี <laughs> อยู่ระดับหนึ่งครับ
ไม่ได้คิดหรือว่านั่นมันเป็น ใช้คำว่ามันเป็นพรจากสวรรค์ที่ให้เรา เพราะว่าถ้าเราไม่ได้เกิดมาเป็น
<laughs> ก็ ครับ
ถ้าไม่ได้เกิดมาเป็นผู้ขาดแคลน เราก็จะกลายเป็นผู้ที่ไม่ขวนขวาย
ครับ
เมื่อใดที่เราไม่ได้เกิดมาเป็นผู้ขาดแคลนเราจะเห็นคุณหนูคุณนายคุณน้องทั้งหลาย ลูกคุณหนูลูกคุณนายทั้งหลายเกิดมาเป็นผู้สมบูรณ์แบบและสุดท้ายก็ไม่ขวนขวาย
ครับ
มีร้อยละ20มั้งที่จะขวนขวายที่เหลือนอกนั้น80ก็ไม่ขวนขวายพอไม่ขวนขวายพอได้อะไรไม่สมหวังหรือไม่ได้ดังที่หวัง ก็จะกลายเป็นล้มละลายในอารมณ์ซึ่งมุมกลับกันตอนเล็กๆเรากลายเป็นคนที่อัตคัดขัดสนขาดแคลนดำรงชีวิตอยู่อย่าง ไม่สมบูรณ์ไม่สมประกอบ แต่ในขณะที่เราปากกัดตีนถีบ ดิ้นรนจนกระทั่งเราตั้งตัวตั้งมั่นได้สุดท้ายเรากลายเป็นผู้สมบูรณ์แล้วก็ไปรู้จักบริหารจัดการกับสิ่งที่มีอยู่อย่างคุ้มค่า
ครับ
ประโยชน์สูงประหยัดสุดฉันว่ามันกลับเป็นเหมือนพรจากสวรรค์ที่ทำให้เราแกร่งขึ้น
ครับ
เพราะการลำบากแต่เล็กๆเนี่ย มันเหนื่อยก็เหนื่อยไม่ตายหรอก มันทุรนทุรายก็ทุรนทุรายไม่ถึงขนาดจะฆ่าตัวตาย
ครับ
มันคือเหนื่อยนักพักหน่อยก็หายหิวนัก กินข้าวก็ผ่อนคลาย ร้อนนักพักหน่อยก็สบายเพราะเด็กๆมันปรับตัวได้ง่ายกว่าผู้ใหญ่
ครับ
แต่พอมาโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่พอทุกข์เหนื่อยลำบากขาดแคลนอึดอัดโดนบีบคั้น มันปรับตัวยาก มันจะดิ้นรนขลุกขลักขลุกขลักอะไรมันก็ลำบากเพราะเป็นคนที่อัตคัดขัดสนทางกำลังกายไปแล้วไง
ครับ
คือกำลังกายเราไม่พร้อมที่จะสู้หรือไม่พร้อมที่จะเผชิญต่อสถานการณ์สิ่งแวดล้อมฉันว่ากลับนั่นเป็นพรอันวิเศษนะเป็นโอกาสที่ทำให้เราพิสูจน์ตัวเองว่าเราสามารถไหม
ครับผม
ถ้าเราตั้งมั่นหรือยืนหยัดได้ด้วยตัวขึ้นมาเนี่ยฉันว่านั่นแหละคือความวิเศษความศักดิ์สิทธิ์พิสดารที่เราจะได้จากการมีชีวิตนั่นแหละคือประโยชน์ในการมีชีวิตแล้วก็เป็นคำตอบเลยว่าเราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
ครับ
เพื่ออะไร ฉันเขียนบทสโลกไว้บทนะชีวิตคือการเรียนรู้ปัญหาคือการต่อสู้ศัตรูคือครูของเรา ชีวิตฉันอยู่กับสิ่งเหล่านี้มาตลอด ทุกเรื่องมันเป็นการเรียนรู้มีปัญหาเอาไว้ให้เราต่อสู้และพัฒนาศักยภาพพัฒนาจิตใจ พัฒนาทัศนคติในการมองปัญหา แล้วก็พัฒนาในการที่จะแก้ปัญหา
ครับ
อยู่ใกล้ศัตรูมันไม่ทำให้เราประมาท เพราะเวลาเราอยู่ใกล้มิตรนี่เราจะรื่นเริงเฮฮาบันเทิง แล้วก็มัวเมาประมาทแต่พออยู่กับศัตรูนี่เราจะตั้งมั่นระมัดระวัง
ครับ
งั้นชีวิตฉันก็จะพยายามทำให้เกิดศัตรูเยอะๆอย่างอีพวกนี้อยู่ในเนี้ย งั้นก็ไปหาศัตรูบ่อยๆเมื่อ2
ครับ
วันก็ไปหาศัตรู
ครับ
คือหาแต่เรื่องจนลูกศิษย์มันว่าฉันบอกว่า เงินแล้วไม่ค่อยหาแต่เรื่องอะไรประมาณเนี้ย